สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้คุณย่าสิพามาตำแตง กินกันจ้ะแซ่บๆบ้านๆนะคะ ก่อนอื่นเราก็สับเลยค่ะ สับแตงเลย แตงร้านนะคะ สับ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  ใส่พริกไปห้าเม็ด กระเทียมสี่กลีบ โขลกให้ละเอียด ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวลงไปโขลกเลยค่ะ ใส่ผงนัวค่ะ ผงนัวลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็โขลกน้ำตาลปี๊บให้ละเอียดค่ะ น้ำตาลปี๊บมันแข็งเราต้องเอามาโขลกก่อนค่ะ โขลกโขลกโขลก จากนั้นเราก็จะใส่ อ่า น้ำปลานะคะ น้ำปลา วันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะคะ ใส่แต่น้ำปลาค่ะ เห็ดหูหนูด้วยค่ะ อยากกินเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูก็ต้องเอาไปลวกก่อนนะคะ ลวกน้ำร้อนให้สุกค่ะ ใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ ใส่น้ำปลาสองช้อนนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก สองช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลย ทำกินเองง่ายๆค่ะ แต่แซ่บขอบอก ย่าใส่มะนาวลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อความแซ่บ จากนั้นก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ โขลกต่อไปค่ะ โขลก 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 โขลกแป๊บเดียวก็น้ำเต็มแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ชิมดูค่ะ แซ่บ รสชาติพอดีแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ ไข่ต้มยางมะตูมเรารออยู่แล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟนะคะ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงโชคดี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เฮงๆปังๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ น่าทานไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ เลิฟเลิฟทุกบ้านนะคะ